ต้องมาแล้วนะฮะ
รายการต่อไปนะครับก็จะเชิญท่านผู้ช่วยนะครับ ผู้ช่วยหัวหน้าอุทยานแห่งชาตินะครับ ท่านผู้ช่วยก็จะเป็นการมอบกระเช้าให้กับกระเช้าเพื่อสุขภาพนะครับ เป็นตัวแทนของพนักงานทุกท่านที่อยู่ในน้ำตกพาเจริญนะครับ ครับขอบคุณครับครับ เป็นตัวแทนของเจ้าหน้าที่ทุกท่านครับ นะครับ ครับต่อไปก็จะเป็นการมอบกระเช้าอีกเหมือนกันนะครับ เอาถ่ายรูปไปด้วยนะครับ ครับตอนนี้ท่านหัวหน้าก็รับประเคนดอกนะครับเพื่อจะรดน้ำดำหัวต่อไปนะครับ เป็นสิ่งสิริมงคลนะครับ นะครับ แล้ว เอารถหน่อยหนึ่งแล้วก็เดินไปอีกท่านหนึ่งหน่อยหนึ่งให้ครบ9ท่านนะครับ ให้ครบ9
ลูกพวง พวงมาลัย
สงกรานต์สนานสนุกกัน
ไม่ยอมห่างน้องไปไกล
ครับแต่บางแต่จื้นนะครับปีใหม่เมืองเมษานะครับ 2557 นะครับ หมู่เฮานะครับชาวพ่อแม่พี่น้องเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติ
ปีใหม่เมืองเราก็มาที่แหมแล้วเนาะจำหัวแม่ปอป้าลุงเฮาดีกว่า ดีบ่เก่าของเฮาสึกมาดอกไม้คือเป็นด้วยชื่นใจที่หมู่เฮา คือเทวบุตรเทวดาพันมาอุดหนุนอันตาอายุมั่นขวัญยืนอยู่ดีกินดีตึงยามนอนยามตื่นใจบ้านใจจื้นปันใหญ่ปันสูงปีใหม่เมืองเฮาก็มาถึงแห่งแล้ว จะลงน้ำส้มปล่อยมาดำโห รักพี่หน่อย ตอนนี้ ตื่นเช้ามาไปเห็นนะสะอาดมากเลยนะฮะน่ารักนะครับ เจ้าหน้าที่ก็น่ารักทุกคนในวันนี้ต้อนรับสุดยอดเลยนะครับ ชมด้วยใจจริงนะฮะ
ครับเป็นวันที่มีความสุขนะครับ1 ปีมี1 ครั้งนะครับ
มันออกพรรษา ผ่านมาละปีหน้าไม่พอ สัญญาไม่เป็นสัญญา ขอบอกฟังไม่ลืมบอกฟังพอ ไม่ให้ใครละเลียถูก ว่าได้เอาเป็นหัวมาโยข้าไม่บอกเป็นหัวเป็นทองเส้นไรเป็นรักไว้โบราณที่ดำเนี่ยไม่เป็นประจำเอาใจแต่มาติพันแต่ว่าฉันไม่ทันใจตา ว่าน้องหญิงที่จริงไม่ใช่ดอกไม้ ด้วยใจเธอจะรักมันไม่เคยเลือนหายจำกำลังคำมั่นสัญญาจะ